กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพอกับนุชน้อยนำโชคอยู่แล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนนี่ฝันตองวดค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายสี่คนค่ะ ในมือถือปลาคอใหญ่ค่ะท่านผู้ชมกำหัวปลาคอใหญ่มาทั้งสี่คนค่ะผู้ละโตค่ะกาสีเพิ่นสิเอามาแลกเหล้ากับคุณตาเคนค่ะท่านผู้ชม คุณตาเคนเพิ่นกะตีตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขความฝันของคุณตาเคนสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ คุณตาเคนเพิ่นก็นั่งทาแล้วค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตาเคนค่ะ
อ่าหวัดดี
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า
คุณตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ เบิ่งหันเพิ่นกับฝันค่ะ เอาเป็นกระถือเนาะ
อืม
ค่ะ
เลขเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าให้หมุนเอาค่ะ ถ้าไผหมุนเป็นก็คือสิเข้าคือสิได้น้ำคุณตาเคนอยู่ดอกเนาะค่ะ
อืม
งวดเบิ่งหันบ้านนี้เพิ่นก็ฝันต่อวีกเพิ่นสิฝันว่าจังไรกะแก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ
อืม อืมฝันฝันเมื่อคืนนี่ล่ะแต่ว่าอั่นที่เลขออกแล้ว เลขออกแล้วก็ว้าอ่าก็อยู่นี่จนค่ำจนมืดจังไดเมื่อเนาะ
ค่ะ
อืมก็จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วก็จังไดเมื่อเอาว่าเอาเด้ออันปู่ย่าตายายเอ้ยว่าน้องซิมน้องใดว่าเพราะว่าทางของเพิ่นเที่ยวก็เชิญเพิ่นเข้ามาอยู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
เออคันที่โพดลูกโพดดาดีๆเออไก่มันถือกไก่มันโด่งมันดังเบิ่งก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
ให้ยินแต่ข่าวอ่าทั้งเขาทั้งเฮาให้มันดังเบิ่งก็ได้ว่า
ค่ะ
เออเอาคักๆเบิ่งว่า ผู้ที่หูแก้วตาทิพย์ว่า ว่าในเมื่อคืนมาฝันว่าที่ที่นอนไป <coughs> ฝันว่าเด็กน้อยสี่คนอืมเพิ่นขายเพิ่นจะให้จิตนาคือเก่าอีกเด็กน้อยสี่คนอืมถือปลามาพุทธโตวอืมปลากระทอกันเบิด
อื
บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่
ม ค่ะ
เสมอกันเบิด
ฮะ
เสมอกันเบิดทอกันเบิด
เออเออฮะบักละผู้ชายไหนเอออันจังไดจังไดปลามาพุทธโตโตนี่ ไปหาเอา เอามาขายบ่ถถามมันน่ะบ่จะเอามาแลกเหล้า
อืมค่ะ
นี่แหละจังว่าให้ซื้อเหล้า
เป็นปลาหยังคุณตา
ค่ะ
ปลาคอ
ปลาข่อใหญ่เนาะ
ปลาคอเบิดเออ
ค่ะ
ว่าเอามาขายบ่ลูกละเออเล็กน้อยอันซ้ำกลางนี่ล่ะ
ค่ะ
เออบ่บ่ขายเฮ็ดจังไดล่ะสิสิแลกเหล้านำพ่อใหญ่มันว่า
อืม ค่ะ ๆ
หัว แลกเหล้ามันสิบ่ได้ตัวก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปลาสี่ตัวเนี่ยคิดว่า มันสิเอาขวดน้อยบ่เฮ้ยสิเอากักเอ่อยังบ่ทันได้ถาม
ค่ะ
ค่ะ
บ้านก็เว้าตกลงกันกับมันว่า เอาอีหลีบ่เว้าเด่นหรือเว้าอีหลีเอาอีหลีว่าซั่น
อืม
เออบ้านก็เลยถามว่า เอากักหรือเอาขวดน้อยปลาสี่ตัวเนี่ยถามมัน
ค่ะ
ค่ะ
เอาขวดน้อยแล้วจังสิพอกินมันว่า
โอ้ ค่ะๆ
ค่ะ
ๆ
เออสี่คนมันว่า
ค่ะ
สี่คนเนาะ
นี่ล่ะให้พิจารณาเอา
น้อยน้อยซ้ำใด
บ้านฮะ
น้อยซ้ำใดเป็นบ่าวแว้งนี่บ่
เออบ่าแว้งนี่ล่ะซ้ำพวกอันนี้นะซ้ำ
สิบกว่าปีนี่บ่ค่ะ
พวกว่าก็เฮ้อพวกบักนายบางอย่างนี่นะ
ประประมาณ
ซ้ำนี่ล่ะ
14 13 ปีเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
สิบสี่สิบห้าปีเนาะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
รุ่นนี่ล่ะ
เพิ่นมากันจักคนเกาะคุณตา
ค่ะ
สี่คน
มา 4 คนถือปลามา 4
ถือปลามาสี่ตัวพุละตัวบ่ได้ถือหลาย
ค่ะ
ผู้ชายทั้งเบิดเลยบ่ค่ะ
อืม
หมอเนี่ยหมอนี่ก็ถือตัวหนึ่งหมอนี่ก็ถือตัวหนึ่ง
อ๋
เออมันมัน
ค่ะ
อ
มันจะกำทั้งหัวเลย
ค่ะ
กำทั้งหัวเอาหางย้อนลง
กำหัวเอาหาง
อ๋อ
กำหัวเออกำหัว
ยอน
เอาคักๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
กำทั้งหัวเบิดทุกคน
กำหัวปลาไว้
เออ เอาหางย้อนลงถือย่างมาหา
อืม
อืม
ผู้ชายทั้งสี่เลยบ่คะคุณตา
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดทุกคนเนาะ
อ๋อผู้ชายทั้งสี่
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ถามเท้าเอาปลามาอย่างเออเอามาจังไรนี่ อันเอามาขายบ่ถามมันบ่จะมาแลกเหล้าน้ำพ่อใหญ่มันว่า
อื
ค่ะ
มค่ะ
เออจะมาแลกเหล้า
บัดนี้คุณตาได้ ได้เอาปลาทั้งสี่ตัวนั้นไว้บ่
ยังอยู่กำลังถามว่าเจ้ากักบ่หรือจะเอาขวดน้อยถถามมันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันว่าเอาขวดน้อย
ค่ะ
เออคันเอาขวดน้อย แน่มึงปลามันก็เป็นตามันก็สูสีกันสิเป็นตาเอาอยู่ถ้าขวดน้อยขวดน้อยซื้อแม่มันขวดน้อยมาให้มันก็น่าว่ะ
ค่ะ เพื่อสิได้โศกนำเนาะ
ก็เลยให้เมียบาดนี่
ค่ะ
เด็กน้อยนี่คุ้นหน้าคุ้นตาบ่คุณตา
นี่ล่ะ บ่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 เคยเห็นจักคน
บ่เคยเห็นจักคนเนาะค่ะเนาะ
เออ
บ่แม่นคนแถวบ้านคุณตาแม่นบ่
ก็บ่บ่คุ้นบ่บ่ว่าคนในบ้านย่างเลยบ่ว่าเลยบ่มี
บ่เคยเห็นเลยล่ะ ค่ะ
เออคนขาวจนพ้นคือคนบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานพุ่นใดมันมา
ค่ะท่านผู้ชมก็คือเบิ่งแต่ซอยกันเนาะเพราะว่าคุณตาเคนนี่เพิ่น
เออพิจารณาซอยกัน กำกำทั้งหัวนี่นี่มันกำทั้งหัวนี่กำทั้งหัวแล้วหางย้อนลงเลย
อืมค่ะ
ค่ะกำหัว
กำหัวเบิดทุกคน
ค่ะกำหัวเอาหาเอาหางยอน
กำก็เก่าเด้อเด้อกำนี่
ค่ะ
กระไรเอาแน่
ค่ะ
กำ คุณตาว่าเป็นเก้าเนาะค่ะเนาะ
กำ เออ
ค่ะ
เก่า
หัวก็ห้าบ่คุณตา
หัวก็สิประมาณ 5 เนาะค่ะ คุณตาเนาะ
บัดนี้ปลากับ
บาดนี้สมมุติว่าเฮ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 าแปลกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็บ่ทันได้แปลผู้ใดฟัง
ค่ะ
ค่ะ
กำนี่มันเป็นเก่าปลามันก็เป็นแปด
ค่ะ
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 เก้าแปดแปดเก้าบ่ฮึกคือคือคือมันสิออกแปดแปดไปบ่
กะกะหัวมันคุณตาก็ต้องแปลนำนี่เด้อหัวปลา
สองตัว นั่นน่ะแปรซอยกันจังวะ
กำหัวนำเนาะค่ะเนาะ
เออกำหัวนี่กำ
ค่ะ
บัดนี้กำกำก็เก้าอยู่แต่ว่า
เออเอาหางย้อนลงเบิด
หัว
มือเนาะมือก็ห้า
มือกะหาหัวกะหาเนาะ
เออเออ นี่ล่ะให้แปรซอยกัน
หัวก็ห้า
ค่ะ
เพิ่นให้คิดสนา
หรืออาจ
ค่ะ
หรืออาจสิเป็นเป็นหกก็ได้ถ้าว่าท่านผู้ชมเพราะว่าห้ามันออกแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่า
บัดบัดบัดตัวนี้อันพยายามแปลเบิง
หอหีบเนาะหอห้าหอหก
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ปัญหาให้
แต่ว่าปลากะสี่ตัว
ตื้นตื้น
ค่ะ
ตื้นคือเลิกเลิกคือตื้นตัวนี้
ปลาสี่ตัวเด็กน้อยผู้ชายสี่คน
สี่คน
บัดนี้คุณตาอีกผู้หนึ่งในความฝัน
ฮะ
คุณตาอีกผู้หนึ่งถ้า
ก็เป็นหา
เป็นเก้าโอ้ผู้เฒ่ามันเป็นเก้ากำมันก็เก้าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็เอาเลขของคุณตาแปลเนาะ
คุณตาสิ
อ่ะ
กำก็เป็นเก่า
เออ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก่า
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ค่ะ คุณตานั่นมักตัวใดบัดนี้
เก้าแปดแปดเนี่ย
เก้าแปดแปด
เออ บาทนี่ก็เก้าสี่แปดสี่เก้าสี่เท่านั้น
ค่ะ
แปดสี่เก้าสี่
แปดสี่เก้าสี่เพราะว่ามันสี่คนบาทเนี่ยมันมา
เก้าแปดแปด ค่ะ
ค่ะเก้าแปดแปดเนาะสามตัวเนาะ
เออ
เก้าสี่แปดสี่
เออ
ก็
อันสองตัวนี่สองตัวให้เอาอันแปดเก้าเก้าแปดนำแน่แล้วก็แปดสี่สี่แปด
ค่ะ
อันนั้นเฮากันไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันสี่เก้าเก้าสี่นำในไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ กันไว้
เพราะ
อ้อม
กันไว้เนาะ
ว่า
ไว้เนี่ย
ค่ะเนาะ
ปลาสี่ตัวเนาะ
เออ
ค่ะนี่ก็นี่ก็คือแนวทางที่คุณตาเพิ่นให้มาเนาะ
ถ้ามันสิเป๋ามันสิเป๋าเอาเด้อคันสิเป๋าเป๋าแปดแปดกับสี่สี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแปดแปด
เออ
อืม
กับสี่สี่
เออคันมันสิเป๋า
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคุณตาเพิ่นก็บ่คอยแปลเลขปานใดเนาะ
เออ แปลบ่เก่ง
แต่ว่าท่านผู้
ก็
ค่ะ
ชมแปลได้จังไดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ
ยังว่าให้แปลซอยกัน เออ
งวดเบิ่งหันคุณตาก็แปลบ่ค่อยเก่งเนาะ
ค่ะ
บ่บ่
แต่ว่าถ้าผู้ใดตัดเล่นก็ห
ค่ะ คือ
เออ
มานกับคุณตาอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณตาเพิ่นก็ให้แนวทางมา
นั่นน่ะ คือว่าอันแปลซอยกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะรอบนี้ก็มาแบบปริศนาอีกเนาะคุณตาเนาะ
ปริศนา
ค่ะมาแบบ
ค่ะ
นี่ละนี่ละเพิ่นนี่ละให้
ปัญหา อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นก็จุดธูปจุดเทียน
เออ เออ
เพราะว่าเมื่อ
ค่ะ
เออ
คืนเพิ่นก็มาบอกว่าเพิ่นอยากได้เหล้าเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะคุณตาเพิ่นก็ได้
บ่บ่ปลานี่
คุณตา
เอาเหล้ามาถวาย
ปลาปลานี่เพิ่นสิมาแลกเหล้า
ค่ะ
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 เออ เพิ่นบ่ได้ว่าสิขาย
ค่ะเพิ่นก็มาทำพิธีขอขมา
ค่ะก็
เออ
ขอเหล่าให้เพิ่นเนาะ
เออ
เพื่อที่ได้โชคเลยลาภ
เพิ่นเพิ่นบ่บ่เอาเงิน เพิ่นว่าอันเสียมาแลกเหล้าเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ เพิ่นก็บอก
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
เออก็เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เออก็
กาขอบ
ก็เลยบ่แก้อิหยังบ่เกะบ่ให้ผู้ใดฟังอะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กาขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออ เออเออฮึ
ขอบคุณค่ะ
อ
คุณ
ขอ
าๆๆ
ตาค่ะ
บคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขฝันต่องวดของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะคุณตาเคนก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้างวดว่างหันผู้ใดหมุนตัวเลขของคุณตาเคนก็สิได้นำคุณตาเคนก็สิโชคสิหมานนำคุณตาเคนกันเกือบทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะรอบนี้คุณตาเคนเพิ่นฝันต่องวดค่ะเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมา988 84 94 44 98 88 แก่ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาเคนค่ะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของคุณตาเคนกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆเนาะค่ะ ที่นุ่นน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากค่ะ ก็รอติดตามเบิ่งค่ะว่าคลิปหน้านุ่นน้อยสิได้แนวทางตัวเลขของไผมาฝากท่านผู้ชมก็รอติดตามรับชมรับฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ